จูงมือฉลองมงคลสมรสกันชื่นมื่นเลยนะคะ เจ้าสาวไอซ์ณภัชรินทร์ลูกสาวคนสวยของค่อมชวนชื่น กับเจ้าบ่าวแบงค์อธิกิจ ซึ่งในตอนเช้าทั้งคู่ก็มีพิธีแห่ขันหมากและรดน้ำสัง โดยมีคุณป้าน้าอาในวงการตลกมาร่วมเป็นสักขีพยานกันแน่นเลยละค่ะ ส่วนงานฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็น ก็มีเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการของเจ้าบ่าวเจ้าสาว รวมทั้งวงการตลกมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น ซึ่งทั้งสาวไอซ์และหนุ่มแบงก์ก็เปิดใจให้สัมภาษณ์ยอมรับว่า ตอนนี้สาวไอซ์ตั้งท้องได้สองเดือนแล้ว โดยเจ้าตัวเพิ่งทราบเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และที่เลื่อนงานแต่งให้เร็วขึ้น จากเดิมวันที่สองพฤศจิกายน ไม่ใช่เพราะตั้งท้องค่ะ แต่เนื่องจากคุณพ่อค่อมชวนชื่นไปดูฤกษ์มาให้ ส่วนใครจะมองว่าท้องก่อนแต่งนั้นเจ้าตัวก็ไม่ซีเรียส เพราะทั้งคู่ไม่ได้คุมกำเนิดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะค่ะ
ผมผมดีใจนะครับ เพราะว่าผมผมมีความรู้สึกว่า ตอนแรกที่คิดว่าเราจะแต่งงานกัน เราจะมีครอบครัวด้วยกัน แต่ว่าเรามารู้จากเขาว่าเขามีปัญหาเรื่องมดลูกอะไรเงี้ย บางทีเราก็เลยบางทีเราก็คิดว่าเขาเนี่ยอาจจะแบบ มีลูกให้เราไม่ได้หรืออะไรเงี้ย แต่พอมันมีขึ้นมามันก็เป็นสิ่งที่แบบ ทำให้ผมรู้สึกดีครับ
ก็ก็ประทับใจที่แบบแม็กดูแลดีตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันอะไรเงี้ย จนมาทุกวันนี้แบบ ทุกคนมีอารมณ์ทุกคนต้องมีอารมณ์หมดเนาะผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็แบบรับได้ตลอดอะไรเงี้ยก็ ขอบ ก็ขอบคุณที่แบบ ทนแล้วก็พยายามปรับ ปรับตัวเข้าหาเราค่อนข้างมากโดยโดยที่เราแบบ แทบไม่ไม่ปรับอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเหมือนเป็นการตามหาสิ่งของหรือสิ่งมีชีวิตหรืออะไรบางอย่างที่แบบมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ย มีความสุขได้โดยที่ไม่มีสาเหตุ หรือมันทำให้เรายิ้มได้โดยที่แบบเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้เราอย่างที่เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่จริงๆแล้วคือแค่มีเขาอยู่ก็คือทำให้เรายิ้มได้แล้วแค่นั้นนะครับ
ส่วนคุณพ่อค่อมชวนชื่นที่ปลื้มลูกเขยคนนี้สุดๆ ก็แฮปปี้ที่ลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝา แถมอีกไม่นานก็จะได้อุ้มหลานแล้วด้วยค่ะ
ได้ลูกเขยมาแล้วแถมได้หลานมาอีกนะคะ
ครับดีครับผมชอบมากเลยครับผม ผมชอบเขาคนเก่ง
เออ ของคนจริง
เขาคนเก่งคนจริงหายาก
ได้ดั่งใจเลยรวดเร็ว
อืมมันต้องอย่างนี้แล้วก็พอใจแล้วชีวิต เออเขาเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยตรงนี้มันมีความสุขที่สุด
เออ
หลังจากเนี้ย มันต้องไปใช้ชีวิตคู่จะเป็นยังไงอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันเองผู้ชายดีด้วย
เออ แล้วเขามี
เขาหยุดได้โอเค ปลื้มใช้ได้ครับน่ารัก เขาเป็นคนที่ไม่หลบไม่ซ่อนดี
อืม
เปิดเผยบอก
ส่วนเรื่องฮันนีมูนทั้งคู่บอกขอรอดูความแข็งแรงของลูกในท้องก่อน ถ้าแข็งแรงดีและคุณหมอบอกให้เดินทางได้ ก็จะไปสวีทกันที่ยุโรปค่ะ